เอาของผมเองแล้วกันนะ
เออ
ไปดูย้อนหลังสัก 4-5 ปีเนี่ยผมแทบจะไม่เคยลงเรื่องปีชงเลย
เออ
คือคอนเทนต์เรื่องปีชงจากเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเพราะคือมันมีเหตุผลอย่างหนึ่งคือว่าคือหลังๆเนี่ยมันก็จะมีกระแสเรื่องชงแบบ3 ปี 4 ปีอะไรเงี้ยนะคือคนมาบ่นกับผมว่าโอ้อาจารย์
เออ
2-3 ปีที่แล้วเพิ่งชงนี่ชงกันเมื่อยมือเลยนะมันชงกันบ่อยอย่างงี้
เออ
ซึ่งพอมันเป็นความเข้าใจผิดแล้วมันเป็นกระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเองคนเดียวเนี่ย ไปแบบไปเปลี่ยนเรื่องนั้นน่ะลำบาก
ค่ะ
นะครับก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันเราก็ไม่พูดเรื่องนี้เลย
อา
ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องเข้าใจกันก่อนคือว่าโดยหลักการเนี่ยชงมันมีอยู่แค่ปีเดียว
เออ อืม
นะครับแล้วก็มันจะเกิดขึ้นกับเราก็ทุก12 ปีก็มาครั้งหนึ่ง
อ๋อ
12 ปีมันจะชงครั้งหนึ่งมันไม่ได้ชงกันบ่อย 3-4 ปีแล้วมันก็จะมาแบ่งเป็น
เออเออ
25% 50% เนี่ยไม่ได้มันไม่ใช่ชานมไข่มุกนะคือคุณจะไปเลือกเอาแบบชง25 ชง50 อะไรเงี้ยนะครับนั้นเนี่ยก็ต้องย้ำว่า
หวานน้อยหวานมากเออ
และที่สำคัญคือมันไม่ได้แปลว่าไม่ดี
ค่ะ
นะครับคือถ้าไม่ดีเนี่ยเขาต้องตั้งชื่อว่าปีซวย
เออ
เขาต้องบอกว่าปีซวยปีนี้คือปีอะไร <laughs> แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้คำศัพท์นั้นนะเขาใช้คำว่ามันเป็นปี
อ่า
ที่ชงมันคือการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงก็มีสิทธิ์ที่จะ ดีและไม่ดีก็ได้
อืมก็คือในมุมมองของหมอดูหรือว่าตำราของพี่ช้างคือมันมีปีชงมันมีอยู่จริง
คือแต่ละคนมันมองไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าในเชิงโหราศาสตร์จีนเนี่ยมันเป็นทฤษฎีในเชิงโหราศาสตร์จีน
อืม ค่ะ
และปีชงมันก็ เป็นความเชื่อในกลุ่มศาสนาเต๋า
อ่า
ซึ่งก็ผูกพันกับศาสนาพุทธในแบบมหายาน
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าตามวัดตามอะไรก็จะมีเทพที่เกี่ยวข้องคือเทพเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นเทพปีชงเขาเป็นเทพเรื่องดวงชะตา
อืม อ่า
เหมือนบ้านเรามีการไหว้สวดนพเคราะห์อย่างเงี้ยมันก็คือดวงดาวทั้ง9ดวง
อืม ค่ะ
จีนเขาก็จะมีไทสวยเอี้ยะซึ่งเป็นเทพที่คุ้มครองดวงชะตา
เออ
แต่บางทีพอคนไม่เข้าใจแล้วก็ไปเรียกทับศัพท์ว่าเขาเป็นเทพปีชงปีชงที่เขาไม่ได้เป็นเทพปีชงเขาดูแลทุกคนแหละ
อืม เออ
เพียงแต่ว่าไอ้คนที่ชงคืออย่างปีจอเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ไกลท่านเยอะ
ค่ะ
พอไกลมากปุ๊บอะ เทพก็อาจจะตาไม่ค่อยดีนะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเขาก็
อ่า เออ
ดูแลเราไม่ได้ก็เลยเกิดประเพณีการไปไหว้ขอพร
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยก็ให้เข้าใจตรงกันว่าคือบางคนก็มาบ่นกับผมนะว่าโอ้อาจารย์พอไปแก้ชงบางทีเจอแบบหลายพันอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นคุณชงจริงแล้วคือโดยหลักการน่ะมันคือการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญ
เออ เออ ค่ะ อืม
และคุณธรรมของจีนที่สำคัญสุดคือความกตัญญู
อืม
เทศกาลตรุษจีนเป็นเทศกาลที่ทำมาเพื่อให้เราระลึกถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณเทพเจ้าที่เราขอพรมาทั้งปีเนี่ยก็ขอบคุณท่านครั้งหนึ่งก็คือการไหว้เจ้า
อืม อืม
นะครับแล้วเนี่ย จีนก็ย้ำว่าถ้าหากคุณเป็นคนที่มีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษต่อบุพการีต่อเจ้านายของเราต่องานของเราที่เราทำเนี่ย
ค่ะ
คนกตัญญูก็ไม่ว่าจะเกิดปีไหนก็ชีวิตก็จะเจริญก้าวหน้า
เออ
ไม่
ซึ่งแสดงว่าการแก้ชงจริงๆแล้วมันไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้น
จริงๆมันจะเรียกว่าแก้ชงก็ไม่ได้ด้วยเพราะถ้าเกิดมันชงแล้วดีเนี่ยเราไปแก้ก็จะกลายเป็นร้ายนะ
อืม เออเออเออ
<laughs> เพราะแต่ที่บอกอันนี้มันเป็นคำศัพท์ของสำนักอื่นๆเราก็ไม่ไปเปิดสงครามกันนะแต่ว่า
ค่ะ อ่า เออ
ในเชิงของผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงเฉยๆ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคนสมัยก่อนเวลาชีวิตเปลี่ยนแปลงเนี่ยสมมุติว่าเฮ้ยต้องย้ายบ้านหรือต้องเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยมันเรื่องใหญ่นะ
อืม อืม
เพราะกว่าเขาจะเดินทางกว่าเขาจะ มันไม่ได้สะดวกเหมือนเกาหลีอยู่หน้าปากซอยปัจจุบันเนี่ยถูกไหมแต่เนี่ยพอมันมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บทุกคนก็จะกลัว
ค่ะ เออ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแทบจะในชีวิตเราเกิดขึ้นง่ายคนเปลี่ยนงานกันเยอะมากคนย้ายบ้านกันบ่อยขึ้นอันนี้ไอการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะไม่ได้แรงเหมือนแบบนั้นแล้วก็เอาเข้าจริงเวลาดูดวงจริงอ่ะมันไปดูแต่ปีอย่างเดียวไม่ได้
อืม อืม
มันก็ดูมันไม่งั้นมันจะมีวันที่เกิดเดือนเกิดเวลาเกิดมาเพื่ออะไร
อ่า
ถ้าไปดูแต่ปี แล้วคนเกิดปีหนึ่งมันก็มีตั้ง
เออ
เยอะแยะนะแต่ว่าเอาในเชิงเวลามีคนถามมาว่า
เออ
ตอนนี้ปีนี้ใครจะเป็นยังไงเนี่ยเวลาพยากรณ์เขาก็ต้องพยากรณ์ในเชิงภาพที่ทุกคนสามารถจะเสพได้แต่ถ้าไปบอกว่าถ้าคุณเกิดปีนี้เดือนนี้วันนี้เวลานี้เนี่ย
ภาพรวม อืม เออ
โอ้โห สัมภาษณ์กัน4 ชั่วโมงก็ไม่จบหรอก
เออ
คือคอนเทนต์มันก็จะขึ้นดังนั้นเนี่ยหนึ่งคือมันมีสิทธิ์ดีและไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเราก็อย่าไปใช้คำว่าแก้
อืม
เพราะใช้คำว่าแก้แสดงว่ามันต้องไม่ดีมันถึงต้องแก้
อ่า
อันที่สองคือมันไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์อะไรเยอะ
อืม
นะครับคือถ้ามันมีที่คิดตังค์แพงเราก็ไปหาที่ที่มันไม่เสียตังค์ครับ
เออ
เพราะเหมือนผมว่าเหมือนร้านอาหารเนี่ยมันก็จะมีร้านอาหารแบบแพงๆแล้วจะไปกินทำไมฮะเราก็ไปร้านที่มันถูกๆก็ได้แล้วอย่างที่ผมบอกคือสุดท้ายแล้วมันคือความกตัญญูถ้าเกิดเรามั่นใจว่าความกตัญญูบางทีไม่ต้องเสียเงิน
ค่ะ เออ ก็ถูก เออ อืม
นะครับถ้าเราเป็นคนที่มีความกตัญญูแล้วก็ตอบแทนครูบาอาจารย์นะเพิ่งวันครูมานะฮะหรือว่าเนี่ยบุปการีของเราเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าอันนั้นเป็นความดีที่สุดแล้วหรือบางคนจะสบายใจเขาบอกเอ้ยฉันสบายใจฉันจะพกเครื่องลงเครื่องรางมันไม่ได้เดือดร้อน
อืม อืม อืม
ชีวิตเราผมว่ามันก็เอาแล้วแต่เอาที่สบายใจแล้วก็ไม่เดือดร้อนดีที่สุดครับ
อืม เออ พี่ช้างอย่างคนที่เสพข่าวแล้วเขายังแบบสับสนเริ่มเอ๊ะและ50 50เงี้ยถ้าเขาตัดใจว่าอ่ะสมมติว่าไม่ไหว้ได้ไหมคะปีชงอย่างเงี้ยได้ไหมพี่ช้าง
ก็อย่างที่บอกแหละเพราะว่าคือบางทีเหมือนเป็นโควิดนะไม่ตรวจก็ไม่รู้ว่าติดนะบางที
เออ ขอโทษ
<laughs> แล้วเนี่ยในเรื่องชงเนี่ยคือดวงมันยังมีอย่างอื่นอีกตั้งเยอะแยะนะ
ค่ะ
บางคนไม่ชงแต่พระเสาร์เข้าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกคือบางอย่างถ้ามันอยู่ในใจเราและอะไรมันแก้ใจเราได้ก็ทำไปเถอะถ้ามันไม่ได้เดือดร้อน
เออ อ่า อ่า
แต่ถ้าเกิดบางคนคนที่เขาไม่เชื่ออยู่แล้วเนี่ยคุณจะพูดอะไรไปเขาไม่เชื่อเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้
อืม อ่า
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าอนาคตมันจะดีขึ้นนะ
เออ
คืออันนี้มันเป็นเรื่อง ของจิต ว่าเฮ้ยเราแบบ จิตใจเรารู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องไหน
อ่า
ต่อให้คนไม่มาทักเรื่องปีชงสมมติคนมาทักว่า เรามีไฝอยู่ตรงนี้ไม่ดีเนี่ย
อืม
โหมันติดอยู่ที่หน้าเราเลยอ่ะ
มันอยู่ในใจ
เออ
มันอยู่ในใจถูกไหม
เออ
บางคนไม่สบายใจมากก็คงต้องไปจี้ออกแต่บางคนก็บอกเอ้ยฉันมีมาตั้งนานแล้ว
อืม เออ
ก็ทิ้งไว้แต่ว่า
ไม่อะไร
อ่า
ไอ้ผลลัพธ์นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอะไรที่มันแก้ที่ใจเราได้แล้วก็ตัวเราไม่ได้เดือดร้อน
อ่า อืม
นะครับคือชีวิตผมทำงานมา20กว่าปีก็ผ่านการชงของคนหรือของตัวเอง
ค่ะ
มาเยอะบางคนก็ดีมากบางคนก็บอกอาจารย์ปีหน้าขอชงอีกได้ไหม
อืม <laughs>
นะครับบางคนก็บอกว่าชงมาก็ดื่มไม่เป็นไร
เออ
อย่าไปซีเรียสกับมันมาก
เออ
คือผมว่าวันนี้บางทีเราก็สังคมเราใจร้อนกันเยอะไปนะคือมันก็เป็นศาสตร์นึงแหละคือจริงๆเราไม่ได้แก้ปีชงชีวิตเราก็ไม่
อืม อืม
ได้แบบ
เออ
จะชิบหายอะไรคือเรื่องว่า
เออ
คือแบบไม่ได้แก้ก็ไม่ใช่ว่าจะแย่นะครับคือมัน
เออ
มีศาสตร์อื่นๆอีกมากมายสำคัญสุดคือถ้าคุณชอบเรื่องนี้คุณต้องไปศึกษา
ค่ะ
เราหาความรู้ตามเว็บไซต์ตามเดี๋ยวนี้มันมีหมออะไรเยอะแยะเนี่ยคุณก็ไปค่อยๆดูว่าทฤษฎีเขาว่ายังไงมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงถ้าดูแล้วมันดูมีหลักการมีเหตุผลเราก็ลองดู
เออ เออ
แล้วก็ดูว่ามันไม่เดือดร้อนกับทรัพย์สินหรือว่าเงินในกระเป๋าสตางค์ของเราครับ
เออ เออ
หมอช้างค่ะอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานพี่อ้ำออกอีเวนต์ค่ะเขาบอกว่าหมอช้างค่ะ
อ๋อเขาโทรมาแล้ว
เรื่องความรักไม่เคยทักเขาเลย เออ
คือไม่ที่ไม่เคยทักเนี่ยเพราะว่าดวงมันยังไม่จังหวะมันยังไม่ใช่
อ่า
นะครับแต่ว่าจริงๆก็ไม่เชิงทักเขาหรอกผมก็พูดเวลาให้สัมภาษณ์ก็พูดตามราศี
อ่า
อืม
ไปเรื่อยๆแหละว่าราศีนู้นดวงเป็นอย่างนี้ราศีนี้เป็นอย่างนี้แล้วบังเอิญในปีนี้2024เนี่ย
ค่ะ
ราศีพิจิกเป็นราศีที่มีโชคเรื่องความรัก
อ่า
อ๋อ
แล้วคนรู้จักเราก็ราศีพิจิกเยอะซะด้วย
อ่า
นะครับหนึ่งในนั้นก็
คุณอ้ำ
คุณอ้ำพัชราภา
คุณอ้ำพัชราภา
พอเขามีโชคเรื่องนี้ปุ๊บ ซึ่งเป็นเรื่องเดียวที่เขาถามอยู่ตลอดเวลานะครับ
ตลอดเลยเวลาเลยเหรอ
นะครับเรื่องเดียวที่เขาถามอยู่ตลอดเวลาเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็เข้าทางเขาไง
เออ
อ่า
เข้าทางเขา ก็ทายออกไปเนี่ยหลักฐานอื้อเลยเนี่ย
เออ
คือถ้าไม่มีผมก็เดือดร้อนน่ะ
เขามีแบบว่าซอกแซกกับพี่ช้างไหมว่ายังไงจะต้องเสริมอะไรไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆที่ถามช่วงหลังเยอะสุดเนี่ยคือใส่เสื้อสีไหนไปจับฉลาก ล่า
ได้ดวงเฮง
โทรมา3 ครั้งอ่ะ
เออ
ครั้งที่แล้วอ่ะโทรมา2ผมไม่บอกเพราะว่าผมก็ไปจับด้วยไง คือเรื่องอะไรจะบอกอ่ะ
เออ
เอาก็ต้องเอาเรากันเนาะ
คู่แข่งเนาะ
บอกว่าเขาเป็นคู่แข่ง
เออ
ในงานมีอยู่10 กว่าคนเอง
เออ
เรื่องไปบอกอ้ำแล้วอ้ำได้รางวัลไปทำยังไงครับแต่โทรมาครั้งที่3จะออกจากบ้านแล้ว
เออ อืม
อาจารย์ต้องบอกนะว่าใส่เสื้อสีอะไรว่าจะออกจากบ้านแล้วอะไรเงี้ยก็เลยต้องบอกเห็นว่าเขาใส่สีเขียวไป
อ๋อ
ซึ่งอ้ำเป็นคนที่จับฉลากแล้วส่วนมากจะได้รางวัลที่1คือที่1คือรางวัลแรกที่ออกอ่ะ
ค่ะ
คือรางวัลที่น้อยที่สุด ไม่ใช่รางวัลที่1ที่ใหญ่สุดเพราะนี่คือรางวัลแรกอ่ะเขา
เออ
อ่า
ก็มักจะได้แต่ว่ารอบนี้ก็แสดงว่าสีนี้ใช้ได้นะ
อ่า
เพราะเขาได้รางวัลที่รองลงมา
อ่า
จากของน้องแอฟเขา
ปกติพี่อ้ำเช็คดวงกับพี่ช้างบ่อยไหมแบบคอยถามคอยอะไรอย่างเงี้ยเขาความกังวล
จริงๆก็คุยกันเรื่องอ้ำเขาชอบโทรมาคุยเรื่องช้อปปิ้งซะเยอะกว่า
เออ
บางทีก็ไปซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เขาก็ชอบโทรมาคุยกันแต่ว่าโดยปกติผมว่า เขาน่าจะกังวลเรื่องเล่นเกมเรื่องอะไรมากกว่า
อยากได้รางวัล
เรื่องเติม item เติมอะไรเขา
แต่ปีนี้เขาตั้งปณิ ปีนี้เขาตั้งปณิธานไว้เลยนะคะว่าจะต้องมีคนไปนั่งข้างๆเขา
เออ อ่า
โดยทฤษฎีแล้วกันเขาพูดถึงราศีพิจิกกันแล้วกันมันเป็น
ค่ะ
ราศีที่ดวงดี
เออ
เออ
เป็นราศี ที่ดวงดีในเรื่องนี้
เออ
อืม
ใครเกิดราศีพิจิกนี้มีใครเกิดไหมพิจิก17พฤศจิกาถึง15 ธันวา
ไม่มีเลย
เอาตายแล้วเอาทักกันเถอะ
ก็จะเป็นราศีโอ้โหดูแห้งๆกันเลยนะไม่น่าดูนั่ง
เออแห้งๆเลยพี่ดวง
เป็นราศี ที่จะมีข่าวดีในเรื่องนี้เข้ามา
เออ
อ่า
ก็รอติดตามแต่ว่าหลังขอสักหลังเมษานะดาวมันเปลี่ยนไม่ใช่เป็นสัมภาษณ์พรุ่งนี้หรืออะไรมันยัง
อ่า เออ
ไม่มารอนิดนึงรอนิดนึง
แต่ดวงพี่อ้ำก็จะมีรางวัลแบบว่าได้ถูกเรื่องความรักครั้งใหญ่ไหมคะพี่หมอ
เออ
คนเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยพระเจ้าเขาก็ให้บางอย่าง
ค่ะ
อ่าก็
ต้องแลกกัน
แต่เขาก็บางคนก็อย่างที่เราเคยได้ยินแหละว่า
ต้องแลก
lucky in game
อ่
เออ
แล้วบางทีเขาอาจจะไม่เหมือนแบบ
า
อยู่กับเพื่อนก็มีความสุขนะ
อืม
วันก่อนไปไหว้พระกันที่อยุธยาเนี่ยเขาก็
ค่ะ
enjoy นะ
เออ
enjoy ขนาดปกติร้อนๆต้องหงุดหงิดนะแต่ว่า
เออ
ครั้งนี้แบบ
ไม่หงุดหงิด
ได้ทำบุญเราก็ห้ามไว้เยอะด้วยแหละว่านะครับอยู่ในวัดอยู่ในวัด
<laughs> เหมือนจะดีแล้วนะพี่ช้าง
นะครับก็ผมว่าคือเขามีเขาได้รับความรักเยอะนะจากเพื่อนจากครอบครัว
เออ
จากคนรอบตัวนะเนี่ยคนที่จะมาก็คงต้องเลือกหน่อยแหละก็ต้องคัดสรรกันครับ
ฮะ อ่า
เป็นนักธุรกิจไหมฮะ
โอ้ยังไม่รู้เลยยังไม่เลยต้องเลยเมษาสิ
เขาบอกว่าประมาณกลางปี
ก็จริงๆก็สิ้น3เข้าพฤษภาแล้วก็จริงๆพฤษภามิถุนาไปแล้วก็เอา
มิถุนา
เออ
เมื่อวานเขาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่
เขา
ใช่
ไม่ได้นินทาอะไรผมใช่ไหม
บอกว่าเขาบอกว่าปกติหมอช้างไม่เคยทักเขาเรื่องความรักเลย
อ๋อ คือก็คิดว่าดูจากช่วงเวลาแล้วก็ต้องทักกันแหละเพราะเลยจากนี้ไม่ได้ทัก
โอเคขอบคุณค่ะพี่ช้างค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ